วันนี้เราจะมาดูเก้าอี้ gaming ของทาง nubwo นะครับในงบ หกพัน บาทนะฮะจะมีรุ่นไหนกันบ้างไปดูกันเลย สำหรับตัวแรกนะครับก็คือตัว nubwo เอ็น บี ซี เอช ศูนย์ศูนย์สาม นั่นเองนะครับสเปคของมันนะครับก็จะมีตัวหนังนะครับเป็น พี ยู High Grade เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็น Memory Foam อย่างดีเลยนะฮะมีคุณสมบัติสลายแรงต้านได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นขาแบบอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานมากๆเลยและที่พับแขนของมันนะครับตัวนี้เนี่ยดีมากก็คือมันสามารถพับขึ้นลงได้นั่นเองนะครับถ้าใครไม่ชื่นชอบก็สามารถเอาขึ้นได้นะครับและตัวเก้าอี้เนี่ยยังสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วยนะครับโดยประมาณเนี่ยประมาณสิบเซนด้วยกันแล้วก็ตัวนี้นะครับยังสามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมกันเลยนะฮะสามารถปรับเอนได้ในระดับหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาด้วยกันมีสีให้เลือกด้วยกันสามสีด้วยกันนะครับนั่นก็คือสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะฮะซึ่งราคาของมันนะครับต้องบอกเลยว่าน่าจับต้องมากๆเลยนะครับในราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ตัวต่อมานะครับก็คือรุ่น เอ็น บี ซี เอช ศูนย์สองหนึ่ง นั่นเองนะครับ สเปคของมันนะครับ ตัวหนังเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือเป็นหนัง พี ยู นั่นเองนะครับ และตัวโฟมข้างในเนี่ยเป็น Memory Foam อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวขาเนี่ยจะเป็นขาเหล็กนะครับ ห้าแฉกด้วยกัน ตัวที่พักแขนนะครับก็จะสามารถปรับระดับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาได้นะครับ อันนี้ก็ตามความชอบเลย ตัวเก้าอี้เนี่ยยังมีไฮดรอลิกนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้เนี่ยโดยประมาณแล้วจะประมาณ สิบ เซนด้วยกันนะฮะ สามารถปรับเอนได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา มีหมอนรองคอแล้วก็หมอนรองหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกถึงสามสีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีเทานั่นเองนะครับ ส่วนราคาของมันนะครับจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับนั่นก็คือรุ่น nubwo X หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับเช่นกันเลยก็คือตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนัง พี ยู นั่นเองนะครับ และมาพร้อมกับ Memory Foam เช่นเดิมเลย ส่วนตัวขาเนี่ยจะเป็นขาเหล็กเหมือนตัวที่แล้วเลยนะครับ เป็นขาเหล็กแบบห้าแฉก ตัวที่พักแขนก็สามารถปรับระดับขึ้นลงซ้ายขวาได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเก้าอี้เนี่ยก็มีไฮดรอลิกเช่นเดียวกันนะครับ สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ในประมาณ สิบ เซนเหมือนกันเลย สามารถปรับเอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา และมีหมอนรองคอขนาดใหญ่นะครับ เป็นทรงตัว วี แบบนี้เลยนะฮะมีสีให้เลือกถึงสามสีด้วยกันนะครับ มีสีแดง สีเทา แล้วก็สีขาวด้วยกันนะครับ ส่วนราคาของมันนะครับจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า อ่ะ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเก้าอี้เกมมิ่งในงบ หกพัน บาทนะครับ ใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถไปลองหาซื้อกันได้เลยนะครับ ตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ หรือสอบถามมาในเพจของเราได้เลยนะครับ nubwo Gaming Gear นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ